สวัสดีครับทุกคน วันนี้มีเรื่องมาเล่าให้ฟังครับ คือถ้าใครอยู่บนดอยก็น่าจะได้เจอหลายเหตุการณ์ หลายครั้งเลยไม่ใช่หลายเหตุการณ์ มีตำรวจครับ อยู่ๆปีนรั้วเข้ามา หรือเปิดรั้วเข้ามา แล้วก็มาเคาะประตูบ้าน เรียกให้คนตื่น แล้วก็ตรวจฉี่ อ่าพอตรวจฉี่แล้วเจอสารเสพติดใช่ไหม มันก็จะเอาขึ้นรถไป พาขึ้นรถไป พอไปมันก็ไม่ไปที่สนนะ เออ มันก็พาไปที่ไม่มีคนหรือพาไปป้อมตำรวจที่ไหนก็ได้ ไปข่มขู่ให้กลัว พอเวลาคนกลัวใช่ไหม มันก็เริ่มจะเรียกเรียกเงินค่าค่าไถ่ตัว ให้คนที่บ้านเนี่ยไปหาเงินมาไถ่ตัว <coughs> มันจับคนนะไม่ไปข่มขู่ให้กลัวแล้วก็เรียกเงินค่าไถ่ แต่ถ้าเป็นตำรวจที่เขาทำตามหน้าที่และทำตามกฎหมาย เวลาจะเข้าบ้านใครมันก็ต้องมีหมายศาลหมายค้น เวลาจับไปมันก็ต้องไปเดินดำเนินคดีไปเดินดำเนินคดีนะ อย่างเช่นไปที่สนแล้วก็ส่งฟ้องศาล เออนี่คือวิธีที่เขาตำรวจที่เขาดีๆเขาทำกันนะ แต่ตำรวจชุดนี้ไม่ใช่ทำอย่างนั้นครับ เหมือนกับจับตัว แล้วก็ไปเรียกค่าไถ่เอา เออครอบครัวผมเนี่ยเจอเจอมาบ่อยมากลักษณะนี้ อืม เพราะว่ามีมีคนแก่ที่บ้านน่ะสูดฝิ่นอืมสอนอนี่ผมก็ไม่รู้นะชื่ออะไร แต่ตัวผมอะอยู่อำเภอแม่ฟ้าหลวง บ้านเลขที่สิบหกหมู่ยี่สิบ